สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยในรายการเส้นทางนักขายเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งไม่ต้องหมุนไปไหนครับอยู่กับเนชั่นเรามีช่องทางของความสำเร็จเรียกกันได้ว่าเราขายทุกอย่างครับโดยเฉพาะเรื่องของความคิดความสำเร็จครับสัปดาห์นี้เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับที่เราต้องจารึกมีบริษัทหนึ่งครับที่เติบโตขึ้นมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเขาเรียกกันว่าโด่งดังมากทำให้วงการขายตรงในประเทศไทยเองต้องบันทึกจารึกความสำเร็จในบริษัทนี้วันนี้เราเลยต้องเชิญกลับเข้ามาเพื่อจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความสำเร็จหลังจากที่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยไป 3 ปีนะครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณนเรศล้วนไพรินทร์นะครับท่านเองเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปผู้อำนวยฝ่ายขายฝ่ายการตลาดบริษัท agel ขณะนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับคุณนเรศครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับก่อนอื่นทางรายการต้องขอขอบคุณมากนะครับที่สละเวลาเข้ามาร่วมพูดคุยกันโดยเฉพาะต้องมาบันทึกเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ของความสำเร็จหลังจากที่เปิดมา3 ปี
ขอบคุณครับเช่นเดียวกันครับอาจารย์ครับ
ครับตอนนี้เป็นไงบ้างฮะได้ข่าวว่ามาแรงมาก
ก็ของเราเติบโตเรื่อยๆครับอาจารย์
ครับ
เราค่อยๆเติบโตค่อยๆแรงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ครับ
อยากทราบว่าตอนนี้เองมีลักษณะของความโดดเด่นมีสินค้าหรือว่ามีอะไรที่โชว์ภาพลักษณ์ของความเป็น agel ได้บ้าง
agel เป็นองค์กรที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับ
ครับ
คือเราทำธุรกิจที่เป็นออนไลน์ครับ
ครับ
นะครับเสริมจากที่ทำธุรกิจของเครือข่ายที่มีการพบปะเจอหน้าซึ่งกันและกันนะครับแต่ของเราเนี่ยคือเรามีสาขากว่า
ฮะ ครับ ครับ
60 ประเทศ
ครับ
นะครับหมายความว่านักธุรกิจของเราเนี่ยสามารถอยู่ที่เมืองไทยก็มีเครือข่ายอยู่ที่อเมริกา
ครับ
นะครับอยู่ที่มาเลเซียสิงคโปร์คือทำเครือข่ายได้กว่า 60 ประเทศเกือบทั่วโลกครับอาจารย์
แสดงว่าถ้าเกิดสมมติถ้าตัวผมนะผมอยู่ประเทศไทย
ครับ ครับ
แล้วเกิดบังเอิญผมไม่รู้จักเพื่อนผมอยู่สิงคโปร์
ครับ
ก็สามารถที่จะให้เพื่อนผมสิงคโปร์มาทำได้ด้วย
ถูกต้องแน่นอนครับ
โอ้โห
รายได้ของเราไม่เกิดเฉพาะที่เมืองไทยนะครับอาจารย์
ครับ
สิงคโปร์ก็เกิดได้
ครับ
สหรัฐอเมริกาก็เกิดได้
ครับ
มาเลเซียก็เกิดได้ญี่ปุ่นก็เกิดได้
ครับ
ออสเตรเลียก็เกิดได้
ครับ
มัน worldwide ครับ
ไม่งั้นผมต้องถามก่อนว่าแล้วค่าเงินก็เป็นค่าเงินสิงคโปร์ค่าเงินญี่ปุ่นเหมือน
ครับ เป็นดอลลาร์สหรัฐครับ
เอาเป็นดอลลาร์สหรัฐโอ้อย่างนี้ก็ถือว่านี่มากเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ ครับแน่นอนครับ
เพราะถ้าเกิดเทียบเป็นค่าเงินไทยมันก็เล็กไงถ้าเทียบเป็นค่าเงินอเมริกามันก็
ใช่ครับคือถ้าพูดถึง agel ถ้าพูดถึง worldwide ต้อง
ครับ
agel ครับอาจารย์
อ๋อ
ครับ
ผมต้องถามนิดหนึ่งว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมได้เลยเพราะว่าเมื่อ
ครับ ครับ
2-3 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครรู้จักตัวเขาเรียกว่า
ตัวเจล
เจล
ครับ
คือบิดแล้วกินแล้วก็อร่อยมาก
เด็ดและดูดครับ
เด็ดแล้วดูดใช่ไหม
ครับศัพท์ที่พูดกันง่ายๆในหมู่ของนักธุรกิจเราเด็ดและดูดครับ
ครับ ครับแล้วมันมีความแตกต่างอะไรกับอาหารเสริมทั่วๆไป